โอ้ยตกใจหมดครับ
ครับอันนี้โต๊ะกลางนะครับ สีเงาสวยๆเลยนะครับอันนี้เป็นงานไม้สักครับ งานไม้สักนะครับ ดูครับงานไม้สักสวยๆแล้วครับตัวนี้ ครับชิ้นงานไม้สักครับ เงาสวยๆเลยนะครับ ความเงาครับ ยูริเทนนะครับอันนี้เป็นสียูริเทนนะครับ โต๊ะกลางนะครับ ครับความเงานะครับสวยงามมากครับ ไม้สักเก่านะครับมาทำใหม่นะครับมาลอกสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสียูริเทนนะครับ เปลี่ยนเป็นสียูริเทนนะครับงานซ่อม งานซ่อมนะครับ ดูครับความเงาของนะครับ ดูได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ เงางามนะครับ โต๊ะกลางนะครับตัวนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับอันนี้โต๊ะกลางนะครับเอามาให้ท่านได้ดูนะครับ งานซ่อมสีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ